สวัสดีค่ะ วันนี้บอกขายสไตล์ป้ามาเปิดคลิปกลางถนนอีกแล้วนะคะ พาผู้ชมมาดู มาดูที่ดินติดถนน แปลงนี้ค่ะ ที่รถเราจอดอยู่นี่นะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะที่ดินแปลงนี้ค่ะ อยู่ตำบลพังตรุนะคะ แต่ว่าใกล้ตำบลหนองตากยาค่ะ จากจุดนี้ค่ะ จากหน้าที่ดินของเรานะคะ หน้าถนนแบบนี้ค่ะ ไปหนองตากยาค่ะ เจ็ดกิโลเมตรค่ะ แล้วก็ไปพังตรุค่ะ ไปพังตรุ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ไปราชบุรีค่ะ สามสิบแปด กิโลเมตร ไปกาญจนบุรีค่ะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร แล้วก็เข้ากรุงเทพค่ะ เก้าสิบห้า กิโลเมตรค่ะ คือที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด สาม ไร่นะคะ ติดถนนแบบนี้ เนื้อที่ทั้งหมด สาม ไร่นะ ขายยกแปลงนะคะถนนเส้นนี้นะคะ ก็คือหมายเลขทางหลวง สามสองศูนย์เก้า ค่ะ อยู่ตำบลพังตรุนะคะ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะปอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พาผู้ชมทางบ้านมาอยู่ที่ไหนคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
พังตุค่ะ พังตุ
อยู่ อยู่ตำบลพัง
อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
แต่ว่าที่ดินแต่ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้หนองตากยา
ตำบลพังตุ หนองจักยาค่ะ
เหมือนกับว่าเขาเขาอ่า
มันเป็นเขตติดต่อค่ะ
เป็นเขตชายแดน เป็นเขตติดต่อกันเลยนะ
ติดต่อกันติดต่อกัน ค่ะ
คือที่ดินแปลงนี้นะ โล่งๆเตียนๆแบบนี้นะ
จ้ะ
ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วติดถนนลาดยางด้วย
เป็นที่ดินที่ถมแล้วเรียบร้อย ติดถนน
อ่าแพนไปเลยค่ะติดถนนลาดยาง
ติดถนนลาดยางแบบนี้ค่ะ ทุกท่านค่ะ ไม่ต้องถมเลยนะ
อ่า
ที่ดินต่ำกว่าที่ถนนนิดเดียวเอง เจ้าของที่บอกว่าหน้ากว้างเท่าไหร่นะปอ
สามสิบเจ็ดเมตรค่ะ
สามสิบเจ็ดเมตรนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ
ถึงเสาแดงตรงนั้นค่ะ
เราแพนไปถึงถึงตรงนู้นนะคะ เสาพยานตรงนู้นค่ะ แล้วก็ลึกเข้าไปข้างในนะ
โอ้น่ะอ่าเขตคือหลังติดกับอ่า
ถึง
ประมาณบ้านโมเดิร์นตรงนั้นค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินเข้ามาชมตรงนี้ค่ะ
ค่ะเสานั้นเลยค่ะ
ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สามไร่อ่าสิบสามตารางวาค่ะ
สามไร่สิบสามตารางวานะคะ อยู่ตำบลพังตรุ อำเภอท่าม่วง
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะ
ที่ดินสวยๆแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เห็นบอกว่าเป็นเป็นโรงรับรับซื้อ รับซื้อมันเหรอ
ลานมัน
รับซื้อมันเฉยๆไม่ใช่ลานมัน
รับ
ถ้าลานมันมันต้องมีบทมีอะไรไง อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ารับซื้อมันแล้วก็แล้วก็ขายออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วแล้วตรงไหนเห็นบอกว่ามีโรงงานไม้อัดอยู่ด้านไหนคะ ไปอีกใช่ไหมคะ
อืม
และจากตรงนี้ไปอ่าไปปั๊มน้ำมันไกลไหมคะ ปั๊มอะไรก็ได้ที่เป็นปั๊มน้ำมันไกลไหม
ก็จะมีหนองพันตู่เขาอยู่
ถ้าถ้าไปปั๊มปตทก็ประมาณห้ากิโลเนาะปั๊มปตทเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะประมาณห้ากิโลเมตรนะคะเราพาทุกท่านเดินเข้ามาด้านนี้ค่ะ เดินเข้ามาด้านนี้ สามไร่ สามไร่เนื้อที่เกือบถึงบ้านสีฟ้าหลังนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็คือจะจะจะลึกเข้ามาด้านในนะคะทุกท่านค่ะลึกเข้ามาด้านใน สามไร่กับกี่ตารางวานะ
สิบสามค่ะ
สิบสามตารางวา สามไร่กับสิบสามตารางวาโอ้เราเห็นเสาพยานแล้วแดงๆอยู่ตรงโน้นค่ะ นะ เจ้าของที่บอกว่าปัก ปักเสาพยานเอาไว้นะคะ สี่เสาเลยนะเดี๋ยวพามาดูเสานี้ก่อน ก็คือตรงนี้เห็นไหมคะเสาพยานอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะนี่นะคะเสาพยานอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะคือเสาพยานค่ะ แล้วก็ ออกไปถึงนู่นเลยนะคะ ตรงนู้นเลย ถนนตรงนู้นค่ะ สามไร่กับสิบสามตารางวาค่ะเนื้อที่แปลงนี้นะคะอยู่ตำบลพังตรุอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่นะปอ ไร่ละ
ไร่ละล้านห้าค่ะ
ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะขายยกแปลงสามไร่
ห้าแสน ค่ะ
สิบสามตารางวานะคะ
ค่ะ
อ๋อ ดูค่ะเนี่ยเราพาเดินเข้ามาด้านในนะ เดินเข้ามาด้านในก็คือสุดแดนตรงนี้เลยนะแล้วถึงนู่นค่ะ
ใช่
ถึงนู่นเลย
เสาแดงนั่น
เสาไฟฟ้าเล็กๆเนาะ
ค่ะ เสาแดงนั่น
เสาต้นเล็กๆเสาไฟฟ้าเล็กๆต้นนั้นค่ะต้นนั้นค่ะ เราพาเดินเข้ามาด้านใน แล้วก็ตรงนี้ ไปถึงเสาต้นนี้ค่ะด้านนี้ ไปถึงเสาต้นนี้ ถามว่าเพื่อนบ้านเหรอคะ ล้อมรอบไปด้วยเพื่อนบ้านค่ะเพราะว่าที่ดินแปลงนี้สวยงามมากเลยอยู่ติดถนนเส้นหลักเลยนะคะ ถนนเส้นหลัก สามไร่สิบสามตารางวาค่ะบอกขายในราคา หนึ่งล้าน
ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ห้าแสนบาทต่อไร่นะคะ ต่อไร่ค่ะ ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทถ้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ราคานี้ต่อรองได้อีกไหมปอ
อ่าต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้อีกนะ
ค่ะ
อืม ต่อรองได้อีกนะคะที่ดินไม่ต้องถมนะ ดูสิ ที่เราเดินอยู่นี่คือที่ดินถมแล้ว โล่งเตียนเลยค่ะ โล่งเตียนเลยเพราะว่าเจ้าของที่ ปรับพื้นที่ขายเพราะว่าแปลงนั้นก็ใช่เจ้าของเดียวกันค่ะแบ่งขายไปแล้ว ที่อ่า ร้านรับซื้อมันสำปะหลังตรงนั้นค่ะ โรงรับซื้อมันสำปะหลังตรงนั้น แบ่งขายไปแล้ว บ้านหลังนี้ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในเนื้อที่ของเรานะ บ้านหลังนี้ ของเราที่ดินโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แล้วก็ต่อรองกันได้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลพังตรุ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ห่างจากพังตรุ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ห่างจาก
ราชบุรี สามสิบแปด กิโลเมตร
ราชบุรี สามสิบแปด กิโลเมตร แล้วก็
กาญจนบุรี ยี่สิบห้า กิโลเมตร กทม เก้าสิบห้า กิโลค่ะ
กทม เก้าสิบห้า กิโลเมตร แต่ว่าที่ดินแปลงนี้ อยู่ตำบลพังตรุก็จริง แต่ว่าอยู่ใกล้หนองตากยามากกว่าเนาะ
ใช่ใช่เจ็ดกิโลเมตรเจ็ดกิโลเมตร
เพราะว่าเขาอยู่เขตติดต่อนะ
เจ็ดกิโลเมตร จาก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 หน้าแปลงนะคะ ถึงหนองตากยา เจ็ดกิโลเมตร
เจ็ดกิโลเมตร ไปปั๊มปตทก็ ห้า กิโลเมตรเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้า กิโลเมตร ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวส่งผู้ชมตรงนี้เลยปอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนจากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe
จ้ะ
กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงให้ชมค่ะ เราไปรีวิวที่ไหน ถ้าท่านกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านก็จะไม่พลาดค่ะ และอีกประการหนึ่งค่ะ ถ้าท่านใดโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ เราอยากจะให้ทุกท่านค่ะจำ อี พี นิดนึงนะคะ โทรหาเราแล้วก็บอกว่าคุณดู อี พี ที่เราก็สามารถจะให้รายละเอียดคุณได้ เพราะว่าเรารีวิวไปเยอะมากเลยค่ะ ถ้าไม่จำ อี พี เราก็จำไม่ได้จริงๆค่ะ ว่าคุณดูแปลงไหน เพราะฉะนั้นนะคะ รบกวนผู้ชมทางบ้านค่ะ รบกวนทุกท่านนะคะ รบกวนจำ อี พี ค่ะว่าคุณดู อี พี ที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็โทรมาสอบถามกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ